เวลาเรามาออกกำลังกายนะคะ ยิ่งริมน้ำเนี่ย เวลามีลมพัดมาเนี่ย มันก็มีความเย็นอยู่แล้ว ทำให้สดชื่นไปด้วยค่ะ นี่ทุกคน มีน้ำข้างๆก็เป็นป่านะคะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกเป็นสวนสาธารณะที่ให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะ แล้วก็มีทั้งเครื่องเล่นสำหรับคนที่ไม่อยากเดินหรือไม่อยากวิ่งก็มีที่ปั่นจักรยาน เขาก็อำนวยความสะดวกมาให้ทุกอย่างเลย เห็นไหมคะว่าโลกเราอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ อยู่ที่เราแล้วล่ะ ว่าเราจะออกมาทำกิจกรรม หรืออยากจะออกกำลังกายหรือรีแลกซ์ให้กับตัวเองหรือเปล่านะคะ เดินอ้อม อันนี้เดินแค่ครึ่งเดียวนะคะเนี่ย แล้วก็เสพบรรยากาศไปด้วย เวลาลมพัดมามันเนาะ เวลาลมพัดมานี่มันสดชื่นจริงๆเลย มันก็ได้ความรับไอเย็นๆมาจากน้ำด้วย พอแบบมาแบบแรงปะทะมาเจอกันเนาะ เลยทำให้เราสดชื่นนะคะ มันก็เลยเหมือนกับเพิ่ม energy ให้กับตัวเองนะคะ